แผน ที่ได้วางเอาไว้ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอามาแก้มือทักทางกันก่อนไปบูธ แม่งปรากฏเจอคนเดิม นั่นพูดมาปั๊บ 100% ของเฮียรู้สึกว่าแค่ 1% ของผม <laughs> ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วคือถ้ามันเป็นตามนั้นแบบผมก็ชนะเว้ยใช่ป่ะ แต่มันไม่ใช่ไงอันนี้กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ยว่ากูจะเจอค้างคาวเนี่ย น้ำหนังด้วย นี่ไงเห็นปะ เนี่ยบอกแล้วโอเวอร์มันอยู่กับเราเสมอ แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่เกมก่อนหน้านี้
スタンドアンドドロー。
โอเคเวลสตรานะ ว่าไงครับ
エネルギージェネレーターをセット。スキル発動。
เฮ้ยแมวถึงกับไม่พอใจผมเลยนะครับ ไป เอามันออกไปซะ นั่นแมวก็ไม่พอใจเฮียว่ะจบละ ทุกอย่าง ทิ้งไปเลย หรือจริงๆแล้ว เฮียควร กลับไปเล่นร่างเก่าแบบเอ้ยไม่ใช่ร่างเก่าแบบ list ปกติเพราะอันนี้โอ้ ความอบอุ่นนี้ คืออะไรกัน บ้าเอ้ย ชื่อคุ้นๆเหมือนเคยเจอมาก่อนเนี่ย คนนี้
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ทำไมมันถึงไม่เกิดขึ้นกับผมบ้างครับ
パワープラス。
แต่ก็โอเคเขาเริ่มก่อน
俺のターン、ドロー。
เราก็ชิง DY ก่อนแม่งเลย ใช่ป่ะ เราชิงกด DY เลยแล้วก็ ลุกตีมาเอาข้าง2คีตีแต่ก่อนจะไปข้าง2คีนะตอนนี้มังกรกูอยู่ไหนก่อน เฮียน่าจะชิบหายรอบครับอันนี้ จบละ เอาบ้านหมามานะครับ โอ้เขาจะแห่ตีด้วยบ้านหมาเลยนะครับ ไม่น่าหรอก ต้องเซฟเป็นออเดอร์เกรด2สิ ใช่ไหม แล้วก็มาจั่วการ์ด1ใบเขาคงไม่
ヴァンガードにアタック。
โอ้ แล้วไม่มีบ้านคือเอาบ้านหมาไปเพื่อไปทิ้งเป็นค่า cost turn หน้า แล้วเขาไม่มีเกรด2เพราะถ้าเป็นปกติมันก็ต้องเล่นเกรด2แล้วปะ ตอนนี้
ドライブチェック。
ผมขออนุญาตเอาจริงครับ ผมจะ อาจจะพูดน้อยๆหน่อย แล้วเราเอาจริงละ ต่อจากบูธขอเป็น
ターンエンド。俺のターン、ドロー。
แกรนเฟีย แกรนเฟียแล้วกัน แกรนเฟียอย่างนั้นนะครับ เรียกอะไรนะ
ライド。
ไม่ได้จะกวนตีนครับจำชื่อไม่ได้จริง
スキルを発動。
แกรนเฟียเหรอเดี๋ยวนะขอนึกกัน นึกไม่ออกนะครับ <laughs> มี skill ไหม skill ทำอะไรได้ เผื่อผมอาจจะนึกออก หรือมันคือไอตัวอันนั้น ดอกนี้เล่นไปมันก็เท่านั้นเนาะเก็บไปเล่น turn หน้าดีกว่า หรือจริงๆเราควรจะเล่นแต่ต้นเกม แล้วก็หัวต้นเกมไปเลยใช่ไหม หัวต้นเกมไปเลยออเดอร์ก็มี ออเดอร์ก็มีทิ้ง top deck
発動。
top deck เป็นออเดอร์นะครับโอเค target 1ใบแล้วก็ target ใบนี้ เกรดไม่เกิน van call ลง rear
コール。
Deck ที่เล่นกับ plant token เอาสีเขียวใช่ปะ โอเค เดี๋ยวต้องไปจัดนะครับ จัดก่อนผมรู้สึกว่ายังไม่จัดไปมั้ง โอเคต่อจากบรูซนะครับ เป็น แกรนเฟียสีเขียวๆใช่ปะถือกระโปรงที่บวกที่บวก plant ใบละ5,000 something ที่กิน
ノーガード。
plant 3ใบแล้ว บวกได้เหรอ
ダメージチェック。
จำไม่ได้ละ แต่น่าจะ deck นั้นนึกออกอยู่
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ van ตีครับ18 Vanguard skill แดก2นี่มันเอาไปเล่นอย่างนี้นี่เฮียวจริงละ ที่จะมี plant token แบบเฉพาะ อยู่ที่บูธเลย
パワープラス。
หมาใช่ไหมครับ หมาหน่อย ใช่ไหม หมาน้อย ที่เป็นหมา
ノーガード。
โอเคจำได้อยู่ ที่มันมี plant gauge
トリガーが来ました。
ที่มันเป็น plant gauge จำได้อยู่ถ้าเป็นตัวนั้นโอเคมันชื่อแกนเฟียนะ นึกออกจากโลโลวานึกออกจากโลโลวาเลย plant token
ダメージチェック。
จริงๆ plant token มีหลาย deck มาก แต่ตัวนั้นโอเคนึกออกแล้วครับ
ダメージチェック。
พี่หมาฮาฟูที่เพิ่งมีร่างใหม่ไปใช่ปะ
ターンエンド。スタンドドロー。
โอเค อ่ะเดี๋ยว ระหว่างนี้ก็ แกน เฟีย เขียนนี้ป่าวะ ไม่ได้เขียนนี้นะโอเค
我が決断、未踏の彼方を切り開く。シルベの運命者
ชิเมโนโอเมชา
トラ・フェニックスアームズにライド。
สตาร์กอนแห่งดาวนำทางเวลสตรานี่ไลโด กินแพน3ใบแล้ว stand
発動。
อ่ะน่าจะใช่นะ เดี๋ยวนะผมขอ search หา list deck ไว้รอดีกว่าหรือคุณมี list deck ไหม ผมไม่มี ถ้าคุณบีบีมี list deck ก็แปะได้นะครับในอันเนี้ย รหัสอะ ใน deck log อะ ผมไม่ได้เปิดแล้วก็จัดตามนั้นเลยก็ได้หรือไม่งั้นผมหาก็ได้ครับ deck นี้มันน่าจะหาไม่ยาก อ่าฮะ อ่ะระหว่างที่รอฝั่งนู้นลำครับหา list deck ก่อนเลยแล้วกัน โอเคเจอแล้ว ผมเคยเล่น deck นี้แค่ครั้งเดียวเองมั้ง แต่ลองดูมา เพราะว่า unit หลายๆใบอะ unit หลายๆใบของ deck เนี้ย มัน เล่นกับตัวของ เรียนนอนด้วยใช่ไหม
特別CEO キング
เพราะงั้นน่าจะคุ้นเคยอยู่ครับ
シルベ解放。
เดี๋ยวลองดูต่อจากบูธนะโอเค แกรนเฟรียนะครับ จริงๆคลิปนี้อันนี้ควรจะเป็นบูธนะแต่ว่าไม่เป็นไรเรา เป็นซอก้าครับเมื่อกี้เล่นปัญญาอ่อนมาหน่อยอันนี้เอาจริงละ
稼働。
เขาน่าจะคาโดไฟสุดไหม
スキル発動。
น่าจะคาโดไฟซุดนะครับ
スキル発動。
ว่ามีคาโดได้ใบเดียวถ้าช็อตนี้ถ้ามีเกรด2อาจจะคาโดเป็นเกรด2จริงๆควรจะแปะออเดอร์เกรด2ก่อนปะ ถ้าเป็นผมเล่นนะผมจะแปะออเดอร์เกรด2ก่อน อย่างน้อยก็ แล้วก็ค่อยกดเทค แวนเอาออเดอร์ไปแปะ อันนั้นมันก็ในกรณีที่ไม่มีตัวเล่นนะเนาะก็อาจจะมีตัวเล่นก็ได้ วาจิรัวนี่คือมันตัวอะไรครับภาคอะไรอ๋อ มันเป็นภาคใหม่ครับเป็นมังงะภาคใหม่ที่ เป็นตัวเอกภาคใหม่ไปเลย นะครับ ประมาณนั้น วาจิรัวนะเป็นตัวเอกมีคลิปทำในช่องอยู่ครับลองไปย้อนดูแล้วก็ มันจะมีนั่นแหละ วาจิรัวก็เก่งนะ ในอนาคตมีร่างใหม่แล้วก็ในมังงะก็มีไปสู้กับไอจิด้วย เมนอยู่มังงะมีไปตีกับไอจิ ไอจิก็ใช้
ヴァンガードに
อันเฟรดแล้วเราก็ได้เล่นอันเฟรดกัน อย่างที่เห็นไปนะครับสำหรับแบรนด์ญี่ปุ่น
スキル発動。
มันเป็นพระเอกตัวใหม่ พระเอกตอนนี้มีเยอะอยู่นะ เอาจริงแล้วใช่ปะไอจิภาคแรกใช่ปะแล้วก็ตัวของมันชื่ออะไรนะ โคโน่ภาค G ภาค V นี่ขอไม่นับนะครับ <laughs> ขออนุญาตข้ามไป มาภาค D ก็จะเป็นยูยุ ใช่ปะอันแรกแล้วก็มาเป็นอากินะ ในมังงะก็จะมีตัวเอก อีกอยู่มั้ง มังงะยูทเควก มังงะยูทเควกอ่ะก็จะเป็นหนึ่งตัว แล้วก็วาจิรัวก็เป็นมังงะอีกหัวหนึ่งเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งแล้วกันก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น6คน7คนประมาณนี้จริงๆก็มีพระเอกอีก เยอะอยู่นะถ้านับภาค V ด้วย
スキル発動。
อ๋อเป็นของพวกภาค V เลยครับไม่ใช่ครับมันคือของภาคใหม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะขี่มอนแล้วก็สู้กัน ตัวเอกมังงะภาคเนี้ย
我がCEO の勇姿をお見せしよう。
มันจะขี่แบบ ขี่ unit แล้วก็สู้กัน ผมไม่เคยอ่านเหมือนกันแต่เหมือนจะมีให้อ่านอยู่นะครับลอง เราไปหาดูมันเป็นตัวเอกภาคใหม่เลยไม่ใช่ภาค V นะครับเพราะว่า mechanic การเล่นน่ะน่าจะอิงมาจากภาค D
スキル発動。
ไม่ได้ใช้ภาค V นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละมันใช้ format ภาค D สู้ ไม่ใช่พวกของภาค V นะครับอันนี้ โนกาครับ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้ยแล้วฮิวไง โอเค ก็มือ4ใบ
パワープラス。
เขาไม่มีเอลเหรอเกรดหนึ่ง
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เป็นภาคของตัวเองแต่แค่แบบเหมือน fan service อะไรไปอย่างงี้ป่ะ
クリティカルプラス。パワープラス。
น่าจะประมาณนั้นไหมเป็นภาคใหม่เลยอ่ะเป็นภาคใหม่เลย ของวาจิรัวนะวาจิรัวเป็นการ์ดของยูเซใช่ป่ะ <laughs> ยูเซจากยูกิไม่ใช่ครับ <laughs> ถึงหน้ามันจะหน้าแล้วก็ทรงผมมันจะมีความคล้ายๆกับยูกิอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ยูกิครับ <laughs> คือ Vanguard มันคือภาคใหม่เลยครับตัวเอกใหม่ภาคใหม่วิธีการ เนื้อเรื่องใหม่อ่ะ แต่แค่มีไอจีเป็นแบบ service เฉยๆประมาณนั้นละมั้ง แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็เห็นเหมือน ในทวิตมั้ง มีคน มี spoil หรือเขาประกาศทักอย่างแหละมัน มีตัวละครตัวใหม่โผล่มาเป็นผู้หญิง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือใครหรือมันทำอะไรได้ ครับแต่มันจะประมาณนั้นมันคือตัวเอกใหม่ไปเลย นะครับถ้าพูดให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับแบบ เป็นแวนการ์ดอีกภาคหนึ่ง ประมาณนั้น นะครับ แล้วมือกูทำไมมันถึงมาเน่าได้ขนาดนี้วะเนี่ยไม่มีออเดอร์ด้วย อ๋อไม่เป็นไรเราจะดึง ได้จากตัวของเกรดสอง พอพูดถึงยูเซแล้วมันหน้ามันก็เหมือนยูเซจริงๆแต่สีผมไม่อาจจะไม่ใช่นะ อ่ะยังไงครับทางโน้น
Vanguard にアタック。
เด็กหายากมากมาถึงวาจิรัวเหรอครับ
ガード。
ในโลกจริงเหรอ ใช่ป่ะ เพราะไม่ค่อยมีคนเอาไปแข่ง
ターンエンド。キル発動。
ใช่ช่วงแรกไม่ค่อยเก่งวาจิรัว อ๋อแกนเฟีย เด็กก็ไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> ก็ง่ายๆครับเด็กก็ไม่ค่อยเก่งครับก็เลยไม่ค่อยมีคนเอาไปแข่ง
キルを発動。
แดมไรเฮียเอ้ยไม่มีปัญหาครับอันนี้อยู่ในการคำนวณของเฮียเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าเฮียมีปัญหา เฮียไม่
キル発動。
มีมังกร
バイン
เฮียอ๋อมีเกียรติ2ใบนี้อยู่โอเคแต่เฮียไม่มีมังกรครับทุกคนชิบหายแล้ว
ペリオルコール。
ตอนนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรแล้วกันมีแค่ตัวเดียวก็น่าจะโอเค
コール。
อ่ะเฮียก็จะประสานเวทครับ มาโคเซ
魔合成。オーダー発動。
คอ1ใบครับ อันนี้คือเปิด7ใช่ไหม
ペリオルコール。
เฮียพูดเหมือนตาที่แล้วเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้ของจริงทุกคนอันนี้ทุกอย่างในการคำนวณของผมละ แบบ ฉันมองเห็นอนาคตแล้วนี่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วผมมีไซคอเรียไป ผมแค่แบบ แกล้งไงทำมันแกล้งแบบเฮ้ยเลื่อนพลาดไปงั้นแหละพูดโม้ไป
発動。
จริงๆแล้วแบบเดี๋ยวคนจะรู้ไงว่าแบบเชี่ยอะไรนี่มันจะเก่งคืออะไรงั้นนะ
ペリオルコール。
แต่การจริงครั้งคราวเพิ่งมาผงาดใน JP ตอนบล็อก08เพราะรูลิง คือจริงๆครั้งคราวมันมีแววมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกับผมเห็นบางคนนะ
キルを
บางช่องเขาก็บอกว่าครั้งคราวเนี่ยมัน กลิ่นตุตุ
バイン
แต่พอแบบ มีของออกมาเรื่อยๆเงี้ยเฮ้ยเริ่มใช่ละ <laughs> กูว่าชัวร์อันนี้แหละได้แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ครั้งคราวก็โบยบินสู่ท้องฟ้า เกรียงไกร
ヴァンガードにアタックだ。
อ่ะ ตีครับ 4-3 จริงๆผิดนิดนึงนะ เราต้องเอาตัวนี้ไปต่อหลังข้างนี้นะครับตรงนี้ผิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ทางนู้นได้ฮิวกับบอร์ดไปอันนึงใช่ไหม อันเฮียน่าจะชิวครับเกมนี้ บอกเลย สบาย เห็นไหมการที่เขาการ์ดเยอะอย่างนี้แปลว่าอะไรครับ
ガード。
แปลว่า บนมือเขาอะป้องกันไม่พอ แถมเขาเริ่มก่อนด้วย การเริ่มก่อนเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่า ยังไง มันกลายเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่า ซอก้ามันจะลุกได้ <laughs> เฮียคำนวณไว้หมดแล้วทุกคนไม่ต้องกลัว
ノーガード。ってくれる。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ผมมองเห็นแล้วภาพนั้น
クリティカルプラス。
ภาพแห่งชัยชนะ
パワープラス。
เว้นแต่ว่าเขาจะมี PG 2ใบบนมือ นั่นคืออีกภาพหนึ่งที่เห็นเหมือนกัน ชิบหายละ มันตีครับ เฮียจะไม่รอช้าอยู่ใหญ่ ทำการ กระหน่ำดีวายไปเลย ดีวายสกิลฮาโซ อย่าไปลุกผิดข้างนะ skill ครับ สกิลฮาสโด retire 2ใบครับจั่ว1บวกอีก10,000นะยังไม่จั่ว trigger นะอันนี้ไม่จั่ว trigger นะแปลว่าผมจะได้ออก trigger อย่างน้อยก็
ノーガード。
ใบหนึ่ง ฝาก ตอนแรกอะคนก็คิดว่าเอาชื่อต่างเท่านั้น ของ โมยแฟลต แต่รูลิ่งมันบอกว่า ขอชื่อต่างแค่3ใบนอกนั้น เหมือนกันก็ได้ เลยวิ่งได้นะเรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ
チェック。
มันน่าจะเงื่อนไขยากกว่านี้ PG 2ใบตึงๆใบเดียวเนี่ยตรงเนี้ย PG เขาก็จะรอด PG ไหม คิดนาน จะไปคิดนานอะไรหรอมีอยู่บนมือ
スキル発動。
<laughs> มีอยู่บนมืออย่าไปคิดนานดิวะ ไม่เป็นไรถึง turn นี้เฮียจะยังปิดไม่ได้แต่ว่า turn หน้า 100% ครับเพราะว่าเฮียมีมังกรละ เฮียมีมังกรละ turn ที่แล้วเฮียแค่ไม่มีมังกรเฉยๆ skill ซอก้าครับ นี่ไงเฮียจะเล่นซอก้าดีๆก็เล่นได้ เมื่อกี้มันแค่ความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย <laughs> จริงๆอันนี้มันซอก้าก็เล่นซิ่งอย่างนี้นะคือเกรด2อ่ะ
スタンドアンドドロー。
คือด้วยความที่ว่า deck ซอก้า deck เนี้ยมันใส่เกรด1เข้าไปเยอะมากครับเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย เพราะงั้นแบบต้องเล่นต้นเกม เนี่ย ไอ้เกรด1ไปเนี่ยเล่นต้นเกมไปเลยเนี่ยหรือแบบอย่างน้องฮิวไปเนี่ย เล่นต้นเกมไปเลยนะครับ ที่สำคัญค้างคาวไม่ชอบ หมอตอนมีหมา <laughs> เหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้แฮะ แต่ตอนนี้หมอไม่มีหมาแล้วนะครับ หมาข้างกายหมอมันได้ถูกพากไปแล้ว แสดงว่าเขาเลือกทาทูมากกว่า ไฟฮาอย่างนั้นเหรอ
Vanguard にアタック。
ทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น
スキル発動。
อ๋อเขาน่าจะกดดีไวนะครับน่าจะกด โอเรียนเต ยิง1 damage
稼働。パワープラス。
ผิดพลาดแล้วหามากด้วย <laughs>
スキル発動。
ผิดพลาดแล้วหามากด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจมันหานะครับอันนั้น มันเป็นไปเอง บ้าเลย ชิบหายแล้วเธอหน้ากูไม่มีออเดอร์ อ่ะ PG ครับ ทิ้ง เกหนึ่ง เธอหน้ายังชุบได้ไม่มีปัญหา
完全ガード。ドライブチェック。
โอเค เพอร์โซนาไลท์นะครับ
ドライブチェック。
แล้วก็เป็นไดโนเสาร์สบาย ชนะแล้ว ฉัน ชนะแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
Vanguard にアタック。
มันผมนึกอะไรขึ้นมาได้บางอย่างเกี่ยวกับ list ตัวเอง
スキル発動。
กูไม่ได้ใส่ persona ปะ ใช่ปะ
稼働。
ใช่ปะวะ
スキル発動。
list นี้ มันไม่มี persona ride ใช่ไหม
ノーガード。
ที่สำคัญหมอไม่มีประกันชีวิตด้วยอ๋อใช่ดีไว
元気がいいな。
ใช่ปะล่ะ
ダメージチェックだ。
แต่ก็ต้องดูนะครับว่าทำกับเจ้าไหน
ターンエンド。
โอ้แล้วไม่เอาไฟซูลงมาตีด้วย
ドロー。
ผมว่าชัวร์ เฮียไม่มีเพอร์ครับ ไม่มีเพอร์แล้วก็ไม่มีออเดอร์ด้วย ไม่มีเฮียอะไรเลยตอนนี้
スキル発動。
เฮียชิบหายแล้วครับทุกคน
バインド。
เฮียน่าจะยังสามารถ ทำอะไรได้อยู่อีกไหม
ヘリオルコールパワープラス。
เฮียไม่มีออเดอร์ใช่ไหมเฮียก็แค่หาออเดอร์เท่านั้นเองครับ จะไปยากอะไร turn นี้มัน turn สุดท้ายของเฮียแล้ว ไม่ซิ่งก็ซีเว้ย เอาให้ตายไปข้างครับ เราแค่ top deck จั่ว over เอยจั่วออเดอร์ก็พอแล้ว
パワープラス。
บ้าเลย ยังไม่ใช่นะครับ
コールだ。
เราก็แค่ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ จงเชื่อมั่น ว่าออเดอร์มันอยู่ top deck ชอบความพยายามว่ะ เราแค่ต้องพยายามทำมันนี้ดีสุด นี่ไงเห็นไหม ทุกคนดู ถึงความพยายามของผม เป็นยังไง และเจอนะ นี่ถ้าผมไม่จั่วนี่แล้วผมยอมตัดใจยอมแพ้นี่คือไม่ได้แล้วนะ เป็นยังไงครับนี่คุณอย่ามาลบหรี่ความพยายามของผมนะครับ เฮ้ย ทุกคนอันนี้ ไม่โอเคนะเห็นไหม ขอแค่เพียงพยายาม เราก็ทำได้ <laughs> คงไม่คิดเลยซ้ำว่ามันจะขึ้นนะ <laughs> สิ้นหวังไว้แล้วจริงๆ <laughs> เมื่อกี้นี้เฮียยอมรับเลยว่าเฮียแอบ หัวใจลงไปอยู่ในตุ่มเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร ยังไงเธอนี้เฮียก็ชนะแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีดีวาย แต่เราชิล เป็นยังไง เป็นยังไงดู บอร์ดครบ จอ over หากว่านะป้าเอ้ยไม่ได้ดิเนี่ยเราจะได้ออก over ตรงนี้ คุณไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อ่ะ bye ไปครับออเดอร์เมื่อกี้นี้ บวกอีก 20,000 เขาไม่มี PG ด้วยบนมือนั่นคือ Persona Light กับเกรด1เป็นยังไง เขาตก over น่าจะซึมนะโอ้ my god ไม่ทุกคนอันนั้นมันไม่อยู่ในสมการผมเพราะงั้น เขาไม่มีทางตก over แน่นอน
ノーガード。
No guard เลยวะ
このひりつき。
No guard เลยวะ โอ้เลยวะอิมาโอวาตริกา <laughs> เป็นยังไงใครที่บอกว่าฝั่งนู้นตก over นะ <laughs> เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับน้องๆดูนี่คือวิธีการเล่นซอก้าที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าคุณจะสิ้นหวังแค่ไหน คุณก็ต้อง จั่วต่อไป แล้วออเดอร์จะมาหาคุณเอง เป็นยังไงครับ นี่คือ perfect ทุกอย่าง ไง เป็นยังไง นี่มีขี้ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไปอีก3ขี้ผมให้เลย over heal ออกมามึงก็ตายอยู่ดี <laughs>
ダメージチェック。
เป็นยังไง เป็นยังไง ไอ้โถ่เอ้ยบอกแล้วเกมนี้ผมเอาจริง นี่ไงเป็นอย่างที่ผมพูดไว้ในเกมไปแล้วเลยว่าผมจะได้ over ตรงนี้เห็นไหมถ้าเราได้ over ตรงนี้เราก็จะชนะ นะครับ ง่ายๆไปทุกคน <laughs> เป็นยังไง เป็นไงครับ จบแล้ววันนี้ไลฟ์วันนี้จบแล้วครับเอาไว้เล่นต่อนะ